นั้นน่ะ 5 หรือ 6 นี่แหละ เดี๋ยววันบอกให้ป้าสุไปดูแล้วเดี๋ยวป้าสุให้คะแนนวันด้วย คือวันไปเดินป่า 4 ชั่วโมงค่ะ คือวันคิดว่ามันไม่มีเห็ด วันก็เลยตั้งใจทำคลิป คือถ้าเรารู้ว่ามันมีเห็ดเยอะ เราจะต้องทำเวลาในการเข้าป่า 4 ชั่วโมงตรงนั้นเราจะต้องเก็บเห็ดให้หมดทุกดอกอะ่ะ มันจะเร่งมาก คลิปวันนี้ยังไม่เร็วเท่าไหร่ คลิปพรุ่งนี้วันให้คะแนนการตัดต่อตัวเองแค่ 3 เต็ม 10 ป้าสุไปดูนะ เพราะวันรู้ว่าเห็ดมันมีเยอะมาก แล้ววันเข้าป่าได้ไม่เกิน 4 ชั่วโมงค่ะ คือ 1 ร่างกายวันจะเหนื่อยมาก 2 วันจะกลัวการเดินป่ามาก มันเหมือนมี limit ตัวเอง วันเป็นคนกลัวการเดินป่า พอวันเดิน 4 ชั่วโมงปั๊บเหงื่อวันจะเริ่มแตก คือวันจะกลัว คือมันเป็น panic ค่ะทุกคน วันมีอาการ panic เวลาเดินป่า ถ้าวันเดินเกิน 4 ชั่วโมง วันจะเหงื่อแตกโดยอัตโนมัติ ถ้า 5 ชั่วโมงวันเดินออกจากป่าไม่ได้ วันอาจจะเป็นลมและช็อกในป่าได้ วันแก้นิสัยตัวของตัวเองตัวนี้ไม่หาย เพราะมันคืออาการกลัวการเดินป่า แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่วันมีเพื่อนไปเดิน วันสามารถเดินชิวๆหัวเราะลั่น 8 ชั่วโมงเหมือนคลิปที่เพื่อนวันมานะคะ เดินกัน 8 ชั่วโมงไม่เหนื่อยเลย เพราะเรามีเพื่อนเราก็เลยไม่กลัว แต่ถ้าเวลาเราเดินป่าคนเดียววันพยายามค่ะ วันไปศึกษาการรักษาอาการ panic ให้กับตัวเองแล้ว วันทำไม่ได้ทุกคน มันก็ยังคงกลัวอยู่ดี แต่เราต้องไปบ่อยๆค่ะ ป่านั้นเราต้องไปบ่อยๆ เราต้องไปหลงบ่อยๆ เราต้องไปจนหาทางออกได้ทุกมุม เราถึงจะไม่กลัว ป่าไหนที่วันพูด ป่าไหนที่วันทำคลิปชิลมากๆ คือวันไม่กลัว แต่ป่าไหนก็ตามที่เราเข้าครั้งแรก แล้วนาทีชั่วโมงที่ 4 เรายังออกจากป่าไม่ได้ วันจะหน้าซีดเลยค่ะทุกคน มันจะเหงื่อแตกแล้วแบบขนาดหนาวอยู่แฉะหมดนะคะทุกคน มันจะเหงื่อออกมาแล้วหน้าตัวเองจะซีด มันจะต้องพกยาหม่อง จะต้องมีน้ำไป แล้วมันจะต้องนั่ง นั่งแล้วทำสมาธิ 5 นาที 10 นาทีเลย นั่งนิ่งๆ แล้วก็สติ ฉันจะหาทางออกจากป่าได้นะ ฉันไม่กลัว ฉันมีแผนที่ ฉันมี GPS ตอนนี้ฉันรู้ว่าฉันจะออกจากป่าตอนไหน วันจะต้องสะกดจิตตัวเองแบบนี้เลยค่ะ วันอาจจะมีคำพูดสามีวันคำหนึ่งนะคะ ว่า ลืมอะตอนนี้วันจะนึกได้แต่ตอนที่ทาลุงทาลุงทาลุง สามีนี่เป็นภาษาสวีเดนนะคะ ทาลุงก็คือ เบาๆเธอ เบาๆเหมือนกับเอานะสตินะสตินะ เวลาวันหลงป่าปั๊บเวลาวันวิ่งหรือวันหาทางเดินออกจากป่าไม่ได้ วันจะกลัวแล้ววันจะโลกวันจะจำทิศทางไม่ได้เลยค่ะทุกคน วันก็จะจำคำพูดสามีวันไว้เสมอว่า ทาลุง เธอสติ วันจะทาลุงทาลุงการวิ่งของวันมันจะช้าลงค่ะทุกคนจะช้าลงแล้วก็จะเดินค่ะ เพราะว่าถ้าวันกลัวแล้ววันจะวิ่งตลอดเลยค่ะทุกคน ฉะนั้นสะกดจิตตัวเอง เพราะฉะนั้นวันจะกลัวมากแล้วกล้องมุมกล้องไม่สนแล้ว ขอให้มีคลิปน่ะตั้งกล้องยังไงเนี่ย เดี๋ยวทุกคนจะเห็นพรุ่งนี้ป้าสุค่อยไปดูคลิปพรุ่งนี้วันให้คะแนนตัวเอง3เต็ม10จริงๆ เพราะฝนมันจะตกค่ะทุกคนพอฝนจะตกอะจากที่ฟ้าสว่างสว่างอยู่มันจะมืดลงมาเลย แล้วการอยู่ในป่ามันจะมืดกว่าบรรยากาศข้างนอกมากๆ วันกลัวมากแล้ววันเก็บเห็ดวันจะลกไปหมดเลยค่ะ แต่ใจเราใจยูทูบเบอร์ฉันเป็นยูทูบเบอร์ฉันจะต้องมีคลิปปักคลิปลงไปแล้วเก็บแบบไม่สนใจมุมกล้องไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะคะ จะเก็บเร็วมาก พรุ่งนี้วันให้คะแนนการทำคลิปตัวเอง3เต็ม10นะคะทุกคน ทุกคนจะไม่เห็นมุมสวยๆ แล้ววันจะโดนคอมเมนต์หนักมากๆ ในเรื่องของการเปลี่ยนมุมกล้องย้ายกล้องแบบเนี้ยเพราะใจเรากลัวแล้วค่ะ ตอนนั้นเราไม่สนอะไรแล้ว เราขอแค่มีคลิปลงพรุ่งนี้ เพราะอยากจะแชร์ให้ทุกคนเห็นว่า เอ้ย เห็ดมันเยอะขนาดไหน ทีเนี้ยวันจะทำได้ไม่สวยนู่นมันจะไปสวยประมาณคลิป5คลิป6แล้วเดี๋ยวทุกคนจะเห็น เดี๋ยววันจะบอกป้าสุเพราะป้าสุเขาอยู่กับวันตลอดเวลา ว่าคลิปไหนวันให้คะแนนตัวเองนะคะ แล้วเวลาคลิปที่เราตั้งใจถ่ายนะทุกคน เดี๋ยวยอดวิวมันมาเองในอนาคต ส่วนตอนนี้ วันก็ไม่ได้ให้คะแนนลุงดลด้วยความรู้ความสามารถของวัน เฮ้ยลุงดลต้องถ่ายเหมือนวันถึงจะได้คะแนนเต็ม10ไม่ใช่ค่ะ ถ่ายแบบลุงดลวันให้9เต็ม10แล้วค่ะ วันดูแค่คลิปแรกคือภาพชัด แค่นั้นพอทุกคน เราไม่รู้การตัดต่อ เราใช้มือถือเครื่องเดียวเนี่ยไอ้แบบที่ครูทำให้ดูเมื่อกี้แยกทรงแยกเสียงแยกภาพเนี่ยทำไม่ได้เลย ไม่เป็นไรทุกคน ไม่ต้องซีเรียส อย่าซีเรียสเรื่องการตัดต่อ ตอนนี้นะคะสำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube ที่เข้ามาฟังวันตอนแรก สิ่งที่จะทำให้เราปังและดัง